ลอดเต่าอยากลอดเต่าไหมลอดเต่าหลวงปู่
อยากอยากอยากค่ะอยาก
อยากลอดเต่า
ใช่ค่ะ
ถ้ารอดเต่าแล้วคุณจะรวยอยากมีเงินไหม
อยากมีค่ะ
สุดยอดเดี๋ยวไปรอดเต่าอยากมีบ้านไหม
อยากมีค่ะ
เดี๋ยวไปรอดเต่า อยากมีลูกไหม
You wanna have a baby?
ไปกับกู เลยไปกับกูเลยไปกับกูเลย
Yeah.